แมลงวันเป็นเหตุ ในกรุงพาราณสีมีหญิงรับใช้ของเศรษฐีคนหนึ่งชื่อโรหินี นางคนนี้ตามปกติแล้วเป็นคนรักแม่มาก ทุกๆเย็น เสร็จงานจากบ้านเศรษฐี นางจะรีบกลับบ้านไปช่วยแม่ทำงานต่อเสมอ วันหนึ่งนางกลับมาถึง เห็นแม่ตำข้าวอยู่ที่โรงกระเดื่องจึงให้แม่ไปนอนบนร้าน แล้วนางจัดการตำข้าวแทนต่อไป ไม่ทราบว่าจะเป็นเพราะเคราะห์หามยามร้ายหรือประการใดก็ไม่ทราบได้ ขณะที่แม่ของนางโรหินีขึ้นไปนอนบนร้านนั้นปรากฏว่าแมลงวันหลายสิบตัวบินมาไต่ตอมตามหน้าตาและเนื้อตัวนาง ราวกับได้กลิ่นที่พวกมันพึงพอใจอะไรสักอย่างขณะนั้นแหละ โรหินี มาไล่แมลงให้แม่หน่อยสิ นางร้องเรียกลูกสาวลั่น เพราะทนรำคาญต่อไปไม่ไหว ฝ่ายลูกสาวครั้นได้ยินดังนั้นก็รีบผุนผันคว้าไม้ตำข้าววิ่งมาหาแม่ และโดยไม่ทันได้ฟังอิราค่ายอารมณ์อะไร เงื้อไม้ตำข้าวดุ้นเบอเริ่มนั้นเหวี่ยงทุบเข้าที่หน้าของแม่ซึ่งมีแมลงวันเกาะอยู่เต็มทันที โพละวะ เสียงไม้ตำข้าวกระทบแสกหน้าแม่ของนางโรหินีดังสนั่น กระโหลกศีรษะส่วนนั้นยุบลงพร้อมกับเลือดสีแดงเข้มทะลักออกมาทันใด นางขาดใจตายโดยไม่ทันได้ร้องแม้แต่คำเดียว แม่จ๋าแม่ นางโรหินีตกใจ ทิ้งไม้ตำข้าวผวา เข้าจับร่างแม่เขย่าอย่างแรงโธ่แม่จากฉันไปเสียแล้ว ครั้นแล้วนางก็ส่งเสียงร้องไห้โฮออกมาด้วยความเสียใจเป็นที่สุด ถูกละ แม่ของนางตายเพราะแมลงวันเป็นเหตุ คติจากเรื่องนี้ การทำอะไรอย่างผลีผลามปราศจากความยั้งคิดย่อมประสบความวิบัติมากกว่าความสำเร็จด้วยดี